อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเวลาเราเดบิวต์ปุ๊บอะเราเจอปัญหาโควิด แล้วมันก็ทำให้เราแบบ เอ่อไม่ได้ไปต่อในช่วงที่แบบโควิดมันมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้น้อง สิบสอง คนเราเหลือแค่ ห้าคนอะไรอย่างเงี้ย
แค่ห้าคนใช่
อ่าแต่ว่าแบบพอช่วงนั้นมันก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่ค่อนข้างล้มค่ะล้มแบบล้มเยอะอะไรอย่างเงี้ยทั้งแบบทุนด้วยอะไรด้วยแฟนคลับหายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างเสียใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามที่จะฟอร์มทีมขึ้นมาใหม่ก็มีฟลุคเข้ามาช่วยเพิ่มด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีน้องๆห้าคนที่ยังแบบยังลุยต่อเอ้ยใครทำลายข้าวของตรงนั้น
ยังลุยต่อยังลุยกันต่อยังลุยกันต่อ
ยังลุยต่อได้นะคะจนมีรุ่นสองเข้ามาเพิ่มนะคะ เป็นสี่คนตรงนี้ที่แบบว่าลุยไปด้วยกันทุกที่นะคะ แล้วก็มีรุ่นสามเข้ามาที่ก็จะเป็นรุ่นสามในอนาคตอีกสิบเอ็ดคนก็รู้สึกว่าตั้งแต่วันแรกที่แบบจากล้มโควิดตอนนั้นมาจนถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่าเอ่อ
เราทำได้
เหลือเชื่อ
เราไปต่อได้
ใช่ก็คือมันก็ไม่อยากจะพูดว่าแบบว่าเออก็เป็นสิ่งที่แบบไม่ได้คาดหวังเพราะว่าเราทำอะไรก็ต้องหวังอยู่แล้ว
อ่ะถ้า ใช่ผมพูดเลยนะจากเพลงแรกกับเวทีอ่ะไม่ขนาดนี้ด้วยซ้ำ
จริง คือเดบิวต์ตอนแรกๆนี่เดบิวต์ที่ Idol Exchange เนาะ จะเป็นเวทีแบบเตี้ยมาก ขนาดแกรนยังเวทีแบบเตี้ยเลย
อุ้ย
อุ้ย
แต่ว่าเราพูดถึงดีกว่า
โอเค แต่ว่าเวทีนี้เรากว้าง
จัดเต็มให้
เราเตะบอลได้
ใช่
ทุกคนขึ้นมาเต้นได้ ก็รู้สึกว่าดีใจที่แบบว่าเรามาถึงตรงนี้ได้นะคะ ก็จริงๆเรามาถึงตรงนี้ได้เพราะว่าแฟนคลับด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะถ้าเกิดแบบจากแฟนคลับในวันนั้นที่หายไปตอนนี้แบบทุกคนเยอะขึ้นเยอะมากๆก็
เยอะทุกงานเลยครับ
ใช่ก็ดีใจที่ที่แบบทุกคนพาเรามาถึงวันนี้ได้ค่ะ
ใช่ขอบคุณมากจริงๆครับ แต่เรายังไม่จบเท่านี้ เรามีคลิปเซอร์ไพรส์ให้กับน้องๆแล้วก็ครบรอบสามปีของเรานะครับ
เอ้ยขึ้นไหมขึ้นไหม
เชิญดูคลิปได้เลยครับผม